เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน 14 ครับ แบบบ้านนี้ครับก็เป็นแบบบ้านที่เรียงตรงยาวเป็นเส้นตรงเลยครับ ด้านนี้มีปืนขนนกนะครับ แล้วก็มีเครื่องเป่าลมครับ เป่าไปทางหัวนกนะครับ พร้อมกับปราสาทแขนคุ้มกัน ส่วนทางบ้านก็มีกับดักพายุหมุนครับคุ้มกันพร้อมกับระเบิดมากมายเลยครับ แล้วส่วนตรงกลางก็มีกับดักพร้อมกับเสาลาวาเส้นเดียวนะครับ ป้อมพุสี่มุมเลยครับ แล้วส่วนด้านข้างเหรอครับ ด้านข้างก็มีนี่ครับ มีฮีโร่ครับ แล้วก็มีขึ้นหินครับ ค่อนข้างโหดเลยครับ นี่ครับ ฮีโร่ขึ้นหิน เป็นแบบบ้านที่ กันทหารครอบคลุมซะหน่อยครับ จะกันทางบ้านก็ได้ จะกันทางหัวนกก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแบบบ้านนี้จะกันได้ดีสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับตาแรกนี้นะครับ โอ้โห ทหารสุดเก่งเลยครับซุปเปอร์พ่อมดโกเลมแม่มดครับ ดูครับจะตียังไงครับ ยากระโดดครับขอลงตรงกลางครับ ตรงกลางครับ กะจะทะลุเข้าบ้านเลยครับ ขอเข้าทางหัวนกครับ โกเลมเป็นตัวแทงครับทหารแข่งผมออกมากันบ้านครับ เขาปล่อยแม่มดกับซุปเปอร์มดตามเลยครับ รถท่อนสูงมาแล้วครับ ฮีโร่ยัดมา เขาต้องเสียเวลากับลาวาซะหน่อยครับ ระหว่างที่ลาวามันมาป่วนมันก็ทหารก็เจอป้อมโจมตีครับ เอ้าลาวาตัวแตกแล้วครับ เปิดคัมภีร์มาตะครับ ทหารตรงยาวครับ ด้านข้างก็เหมือนจะมีทหารเก็บอยู่เหมือนกันครับ โรโยมาเก็บด้านนี้ครับ เพราะมันไม่มีทหารเก็บ ตรงยาวแล้วครับ รถท่อนสูงแตก เขาใช้ยาข้างเร่งครับ นี่ครับทหารตรงเข้ามาเลยครับ จะถึงบ้านหรือเปล่า จะถึงบ้านหรือเปล่า ก็ดูครับ ออกมาป่วนครับ ต้องออกมาหยุดทหารไว้ก่อนครับ ออกมาป่วนไว้ครับ อย่าให้มันมาแตะต้องบ้านได้ครับ ควีนครับ อ้าว ใช้ skill แล้วครับ จะถึงบ้านไหมครับซุปเปอร์มดตายเรียบครับ แม่มดตายเรียบ ระเบิดตู้ม ควีน อ้าว ตายไปแล้ว Warden ตามกันไป รอยัล นั่นแหละ ตายตามไปด้วย อ้าวหมดแล้วครับ ฮีโร่เกลี้ยงเลย โหดจริงๆเลยครับ ไม่มีทหารแล้วนะครับ หรือยังมีอีก นี่ครับ ธนูครับ ธนู4ตัวครับ เดี๋ยวผมเร่งไปเลยครับ มันก็ไล่ตอดไปครับ โอ้ เรากันได้ดีครับ บ้านยังอยู่ดีมีสุข เดี๋ยวธนูก็มาถึงหอคอยธนูครับ โดนครับโดนเรียบร้อยตายเกลี้ยง ตอนนี้กันอยู่ครับก็กันได้ดาวเดียว 70% ครับ โอเคครับตอนนี้เป็นทหารสายอากาศครับก็เป็นมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนนะครับ จะเข้ายังไงครับ ถ้าเข้าทางหัวนกก็มีเครื่องเป่าลมครับป้อมปูผมก็วางไว้รอบเลยครับ4ป้อม4มุม ตรงนี้ฮีโร่ครับคุ้มกันด้านล่างค่อนข้างจะเหนียวครับเพราะว่าคนชอบเข้าทางด้านล่างกันที่เป็นหัวนกนะครับ มาจะเก็บหัวนกก่อน แต่หัวนกผมก็ไม่ไว้ด้านนอกมาก เริ่มมาครับคิงตัดทางครับ เริ่มทำการตัดทางครับจากนั้นมังกรไฟฟ้าครับตามมา บอลลูนครับ เข้าทางหัวนกจริงๆด้วยครับทางแกผมกันบ้านนะครับ เขาเลยเปิดคัมภีร์มาตะเลยครับ เข้ามาทางนี้ก็เจอเครื่องเป่าลมสิครับ เป่าไปครับน่ารำคาญมากเลยครับเป็นผมผมรำคาญตายเลย สงสัยเขาจะรำคาญครับเขาเลยแช่เครื่องเป่าลมครับ ก็เป็นการเสีย ยาแช่กับเครื่องเป่าลมครับ ระหว่างที่มังกรมันโดนเครื่องเป่าลมเป่ามันก็เจอเสาลาวาชาร์จครับ ชาร์จเต็มก็รอมันตายเลยครับ เสาลาวาก็ชาร์จไปตรงนี้เขาส่งเรือหัวรบมาแล้วครับจะถึงไหมครับโอ้โหเจอกับดักพายุหมุนอีกครับ ทั้งลูกโป่งทั้งพายุหมุนทหารก็มาครับโดนดูดติ้ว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  มีกระดูกครับออกมาป่วนครับ ตีบ้านไม่สำเร็จครับทหารแคนตายครับตายหมด อ้าวมังกรตรงนี้ก็ตายหมดเช่นกันครับตายหมดครับเหลือควีนครับกระดูกมาป่วน ควีน แช่เอ็กซ์โบครับ แช่สกิลแล้วครับ จะเอาอยู่ไหมครับ เจอเสาลาวาเส้นเดียวไม่น่าอยู่นะครับ ชาร์จครับกำลังชาร์จเสาลาวากำลังชาร์จชาร์จชาร์จเต็มเต็มสินั่นแหละตาย ก็ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว 60% ครับ โอเคครับตอนนี้เป็น ทหารซุปเปอร์ปาหินกับเป็กก้าครับมีนางฟ้ามาด้วยบอลลูน ขึ้นยิงไฟอีกครับโอ้โห มีแต่ตัวโหดๆครับ เป็นทหารสายบกนะครับ ผสมกับสูตรนางฟ้าครับ เยติครับเริ่มทำการตัดทางครับเครื่องยิงลูกไฟก็ปล่อยมาช่วยครับตัดทางเช่นเดียวกัน เยติแล้วครับตัดทางอีกแล้ว ตรงนี้ก็ส่งวอร์เดนครับมาช่วยตัดทางครับเมื่อกี้เขาเอาบอลลูนมาเช็คลูกโป่งครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดมาแล้วครับเปิดทางครับทหารแข่งกันบ้านครับ คิงเอาไปฟาดเยติครับ ตายครับ เขาก็ส่งคิงมาเก็บคิงครับ เหมือนเขาจะเข้าทางหัวนกก่อนเลยครับ คนชอบเข้าทางหัวนก ตัดทางสองฝั่งเรียบร้อยแล้วครับ ลาวาออกลงครับทหารแคนออกลงแล้วครับ เขายัดทหารตามมาแล้วครับ โกลเด้นไม่แข็งเขาตัวแตกแล้วครับ อย่ากระโดดเข้ามา เขาจัดการหัวนกเรียบร้อยแล้วครับ จะเข้ามาต่อยังไงครับ เหมือนจะ เอ๊ะ ออกข้างนะครับ ออกข้าง ไอ้ที่โยนยากระโดดไปนี่ไม่เข้าเลยครับ เขาส่งโรโยมาเก็บครับ แต่ก็เจอกระดูกขัดขวางไว้ได้ครับ ก็ไปเก็บกระดูกแทนครับ ออกข้างนะครับ แต่ยังไม่ออกไปข้างนอกสุดครับ สารวาชาร์จเต็ม โอ้โห เจอวอร์เดนจัดการไหมครับ กลับเข้ามาข้างในได้แล้วครับ อย่ากระโดดอีกชั้นครับ ตายแล้วครับโรโย จะไปต่อที่บ้านยังไงครับ เอ้า ควีนตายซะแล้วครับเหลือแต่วอร์เดน ตายครับ โดนลุมครับ ยูนิคอร์นกับนางฟ้าฮิวก็ไม่ได้ช่วยครับ ยูนิคอร์นตายครับ วอร์เดนโดนลุมครับ เลือดแดงแล้ว เอ็กซ์โบพังไปป้อมหนึ่งครับ ธนูเก็บด้านนอก เอ้า วอร์เดนตายซะแล้วครับ โดนลุมตาย เหลือทหารอะไรครับ ไม่น่าเหลือแล้วครับ เหลือแค่ธนูด้านนอกนี้ครับ ผมจะเร่งซะหน่อยครับ ธนูก็เก็บไปครับ ไม่น่าจะเก็บถึงบ้านครับ บ้านมันทำงานแล้วด้วย นางฟ้ามาฮิวธนูครับ เก็บไป ผมว่าน่าจะโดนปืนใหญ่เก็บก่อนครับ โห ธนูคงสู้ไม่ได้ครับ เขายอมแพ้ไปครับ ก็ตีได้ดาวเดียว 64% ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน14หลังนี้สำหรับแบบบ้าน14หลังนี้นะครับ ผมก็ได้วางป้อมแล้วก็กับดักครับไว้ตรงจุดที่คนมักจะมากันครับ ในกรณีนี้เป็นส่วนของหัวนกนะครับ ที่คนมักจะมากัน ผมก็ได้วางทั้ง กับดัก แล้วก็ปราสาทแคน วางฮีโร่แล้วก็เครื่องเป่าลมครับ ในการ จัดการทหารที่มักจะเข้าทางปืนหัวนกครับ คนมักจะเข้าทางปืนหัวนกครับ ในส่วนของบ้านเหรอครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีกับดักเช่นกันครับ ทั้งกับดักพายุหมุนแล้วก็ระเบิดต่างๆครับ ครอบคลุมเลย มี กระต๊อบช่างก่อสร้างครับ คอยซ่อมแซมบ้าน แล้วส่วนด้านข้างเหรอครับ ด้านข้างก็มีเครื่องยิงหินครับ แล้วก็ ฮีโร่ครับคอยคุ้มกัน อาจจะไม่โหดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าคนไม่ค่อย มากัน ผมก็มักจะวางป้อมดักไว้ตรงส่วนที่คนมักจะมากันครับ เป็นแบบบ้านที่ค่อนข้างจะกันทหารได้ครอบคลุมครับ ไม่ว่าจะสายบกหรือสายอากาศ ส่วนใหญ่ผมจะ วางจันหนักไว้ตรงส่วนที่คนมักจะตีกันนะครับ ก็เป็นแบบบ้านที่เอาไว้กัน3ดาวได้ดีนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ